สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมมาพบกับผม เกษตรอินทรีย์ตามรอยพ่อ วันนี้พามาดูข้าว หกสิบเอ็ดครับ มีจำนวนสิบไร่ได้สี่สิบห้าวัน วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคมวันที่ ใครๆหลายคน มีความหวังว่าจะถูกหวยแต่ก็ไม่ถูก บางคนก็ ถูกก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ คนที่ถูก สำหรับคนที่ไม่ถูกก็ไว้งวดหน้าเอาใหม่ วันนี้มาดูข้าวกันครับ เป็นข้าวกข หกหนึ่ง ที่บ้านไทยทุ่งนะครับหมู่ที่สอง ตำบลไทยทุ่ง ดูครับข้าวกขหกหนึ่งครับได้สี่สิบห้าวัน ก็ ดูครับ ก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมาก เพียงแค่อยากจะพามาชมข้าวกขหกหนึ่งยามเย็นๆทุ่งนาเขียวขจี อากาศดีๆครับแห่งบ้านไทยทุ่ง ตำบลไทยทุ่งอำเภอทับเคาะจังหวัดพิจิตร เป็นไงครับสวยไหมครับ ก็ เพิ่งฉีดยาไปเมื่อวานครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ ฮอร์โมนแกนกล้วย ผสมกัน ฉีด ส่วนยาฆ่าแมลงผมก็จะใช้เป็นจำพวก เหล้าขาวหนึ่งขวด น้ำส้มสายชูหนึ่งขวดใหญ่ ยาสูบสามซอง ยาสูบซองละสิบบาทนะครับ ยาเส้น ซองละสิบบาทสามซองแล้วก็ บอระเพ็ดครึ่งกิโล แล้วก็จะมี ใบสาบเสือหั่นให้ละเอียดครึ่งกิโล ครับผม เป็นยาไล่แมลงครับ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นเราก็ใส่ สูตรของผมที่ผมทำก็มี ไข่หนึ่งลูก น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรส ครึ่งช้อนกาแฟ ผสมให้เท่ากัน แล้วก็ ใส่ขวดขวดละหนึ่งช้อน ขวดลิตรนะครับ แล้วก็นี้เราก็ไปตากแดด ประมาณครึ่งเดือน หรือหนึ่งเดือนครับ ถึงจะแดง แต่ถ้าเรามีหัวเชื้อมันก็จะไวหน่อย ส่วนจุลินทรีย์แกนกล้วยนั้นเราก็ ใช้ แกนกล้วยสิบกิโล น้ำตาลทรายแดงสามกิโลครับ กากน้ำตาลเราก็ใช้ได้ แต่ว่า กากน้ำตาลน่ะมันจะทำให้ข้าวเป็นใบไหม้ คือเราไม่อยากให้ข้าวใบไหม้ ถ้าเราฉีดมากก็ใบจะไหม้ อันนี้ผมฉีด ประมาณเจ็ดวัน ถึงสิบวันต่อหนึ่งครั้ง เดือนหนึ่งผมฉีดประมาณสามหน สามถึงสี่หน แล้วแต่ครับบางทีจะว่างไม่ว่างแต่รับรองได้ไม่มีเกิน <coughs> ไม่มีเกินสิบวันครับ เดือนหนึ่งผมจะฉีดสามหน ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่พามาดูบรรยากาศยามเย็นๆ ดูแล้วครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ